بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ ในบรรดาพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหนึ่งในพระนามของพระองค์ก็คือ พระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษ และการอภัยโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์ทรงมีหลายๆพระนามที่เกี่ยวกับเรื่องการอภัยโทษเป็นการชี้เห็นว่าพระองค์นั้นเป็นผู้อภัยโทษให้อย่างมากมายพระองค์นั้นเป็นผู้อภัยโทษหลายครั้งหลายครากับบาปที่บ่าวนั้นได้กระทำผิดไป บางครั้งบ่าวอาจจะทำความผิด เล็กๆน้อยๆแต่มันหลายครั้งหรือบางครั้งเป็นบาปใหญ่แต่มันก็หลายครั้งแสดงว่านี่คือการกระทำความผิดของบ่าวที่มันเกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้งหรือบางครั้งอาจจะทำไม่บ่อยมากเป็นบางครั้งบางคราวแต่บางครั้งมันก็อาจจะเป็นความผิดที่เยอะที่ยิ่งใหญ่นะครับฉะนั้นบางครั้งบ่าวอาจจะทำความผิด อาจจะไม่เยอะมากแต่มันเป็นบาปที่ใหญ่หรือบางครั้งอาจจะทำบาปที่หลายครั้ง ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษให้อย่างมากมายไม่ว่าบ่าวนั้นจะทำบาปที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนหรือบ่าวนั้นจะทำบาปบ่อยครั้งขนาดไหนในพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอัลกอฟิรอัลกอฟฟาร์อัลกอฟูรนะครับนี่คือเป็นรากศัพท์มาจากคำว่ากอฟัรที่แปลว่าปกปิดนะครับที่แปลว่าการที่อภัยให้แปลว่าการปล่อยผ่านไป นี่คือพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นการบ่งชี้ถึงการอภัยโทษของพระองค์ อัลกอฟิรอัลกอฟฟาร์อัลกอฟูร อัลกอฟิรนะครับถูกกล่าวในอัลกุรอานเนี่ย นะครับหนึ่งที่ด้วยกันกอฟิริดดันบิวะกอบิลิตเตาอันนี้หนึ่งที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าว พระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกอฟูร อัลกอฟูรนี่มากที่สุดมากกว่า99ที่ที่นักวิชาการได้บอกในอัลกุรอานมากกว่า90ที่คือพระนามที่อัลกอฟูร ส่วนอัลกอฟฟาร์นั้นถูกกล่าวในอัลกุรอานเนี่ย5ครั้งแสดงว่าพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกอฟูรเนี่ยถูกกล่าวมากที่สุดนะครับ เพราะมากกว่า90ครั้งส่วนอย่างที่บอกไปนะครับอัลกอฟฟาร์เนี่ย5ครั้งแล้วก็กอฟิรเนี่ย1ครั้งแสดงว่ามีความห่างอย่างมากกับพระนามอื่นหมายถึงว่า คำว่ากอฟูรนั้นถูกกล่าวมากกว่ากอฟฟาร์และก็กอฟิร ฉะนั้นนี่คือพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าอัลลอฮฺนั้นมี99พระนามมันอัซอฮาดะคอลันญันนะห์ใครที่สามารถนับมันได้เขาจะได้เข้าสวรรค์นับพระนามต่างๆได้ศึกษาทำความเข้าใจและนำไปสู่การปฏิบัติ นักวิชาการบางท่านมองว่ามีมากกว่า99พระนามเพราะในดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าอวิสตะซัรตะบิฮิฟีอิลมิลฆอยบิอินดักนะครับและสิ่งที่พระองค์ทรงรู้ มันก็เป็นการชี้เห็นว่าอาจจะไม่ใช่99พระนามเพียงเท่านั้นแต่มีมากกว่านี้ที่นักวิชาการเข้าใจจากตัวบทหรือดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องหลายครับเราทุกคนย่อมมีความผิด แม้ว่าบาปเราจะขนาดใหญ่ขนาดไหนหน้าที่ของเราก็คือการที่เรานั้นจะต้องขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระนามของพระองค์นั้นเพราะพระนามของพระองค์นั้นที่เกี่ยวเรื่องการอภัยโทษนั้นมีอย่างมากมายฉะนั้นให้เรานะครับได้ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าเราจะมีความผิดขนาดไหนก็ตามเพราะพระนามของอัลลอฮฺนั้นอัลกอฟิรอัลกอฟูรอัลกอฟฟาร์ พี่น้องหลายครับ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระนามต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้ออ้างในการที่เรานั้นจะทำบาปแต่ในเมื่อทำบาปแล้วให้เรานั้นขออภัยโทษบางคนอาจจะเห็นว่าอัลลอฮ์มีพระนามต่างๆเหล่านี้อภัยโทษก็เลยทำความผิดโดยไม่สนใจไม่ใช่เพราะอัลลอฮ์จะอภัยโทษกับคนที่เตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวฉะนั้นเมื่อเราทำความผิดให้เรานั้นกลับคืนสู่พระองค์กลับเนื้อกลับตัวแก้ไขชีวิตของเราด้วยกับพระนามต่างๆที่พระองค์ทรงมีนี่แหละเป็นกำลังใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำความผิดและพร้อมที่จะกลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ